เฉลยเรื่องจำนวนเชิงซ้อนหน้า 38 ข้อ 4 นะคะ จากโจทย์ต้องการให้เราหา ผลบวกของรากทุกรากของสมการ x กำลัง5บวก 9x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2ลบ72เท่ากับ0ค่ะ ก่อนที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้นะคะ เราจำเป็นต้อง รู้วิธีการหาผลบวกของรากทุกรากของสมการก่อนนะคะ โดยกำหนดให้ อัลฟา และ เบต้า เป็น ราก ของ สมการ a x กำลังสองบวก b x บวก c บวก c นะคะ เท่ากับ0เราก็จะได้ว่า อัลฟาบวกเบต้าเท่ากับ ลบ b ส่วน a มาพิสูจน์กันเลยนะคะ พิสูจน์ ก็จากตอนแรกที่เรากำหนดให้ อัลฟาและเบต้าเป็นรากของสมการ เราก็จะได้ว่า x ลบอัลฟาคูณกับ x ลบเบต้า มีค่าเท่ากับ 0 ก็นำมาคูณ2วงเล็บธรรมดาก็จะได้ x กำลังสองลบ อัลฟาบวกเบต้าทั้งหมดคูณด้วย x บวกอัลฟาคูณเบต้าเท่ากับ0นะคะ ก็ นี่เห็นหรือเปล่า ก็จากความสัมพันธ์นี้นะคะ เราก็จะได้ว่า x กำลังสองลบ กับ ลบ b ส่วน a คูณ x บวก อัลฟาคูณเบต้าเท่ากับ0 เห็นไหมคะว่าอัลฟา บวกเบต้าเนี่ยได้ลบ b ส่วน a จริงๆ ค่ะ จากข้อมูลข้างต้นนะคะ แล้วก็ พอจะสรุปได้ว่า ผล บวก ของ ราก ทุก รากของ สมการ มีค่า ของรากทุกรากของสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0มีค่าเท่ากับลบ b ส่วน a ตีกรอบด้วย นะ แล้วก็ พอรู้อย่างนี้แล้วเราก็มาทำโจทย์ข้างต้นกันได้เลยนะคะ จากโจทย์เนี่ย ทวนอีกรอบนะคะ โจทย์ต้องการให้เราหา ผลบวกของรากทุกรากของสมการ x กำลัง5บวก 9x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2บวก72เท่ากับ0นะคะ ก็นำมา เรียงดีกรีใหม่ จะได้ว่า ax กำลัง5บวก bx กำลัง4บวก cx กำลัง3บวก dx กำลัง2บวก ex บวก f เท่ากับ0 a ก็มีค่าเท่ากับ1 1x กำลัง5บวก 0x กำลัง4บวก 9x กำลัง3เนี่ยนะคะ แล้วก็ ลบด้วย 8x กำลัง2ลบ บวก 0x บวก f เท่ากับ0จากที่เราพิสูจน์มาเมื่อกี้เนี้ย เราจะได้ว่า ลบ b ส่วน a เท่ากับผล บวกรากทุก รากของ สมการ ก็มาดู ก็จะได้ลบ b ส่วน a เท่ากับ นี่ b ก็คือ0ลบ0 a ก็คือ1ส่วน1ก็เท่ากับ0เท่ากับ0นะคะ ก็ ดังนั้น ผลบวก ราก ทุก ราก ของ สมการ x กำลัง5บวก 9x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2ลบ72เท่ากับ0มีค่า เท่ากับ0นะคะ ก็เป็นอัน จบ โจทย์ ข้อนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ